เป็นเวลาที่พระเจ้าจะอวยพระพรเรา พระองค์จะ ชำระล้าง ประเทศไทยนะแผ่นดินนี้นะให้บริสุทธิ์ ให้เป็นแผ่นดินที่พระเจ้าทรงโปรดปรานแล้วก็อวยพระพรนะครับ เรามาถึงช่วง ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ วันนี้เรามาขึ้นพระธรรม เล่มใหม่นะเป็นเล่มสุดท้ายในพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ พระธรรมวิวรณ์นะครับ วันนี้หัวข้อคือเบื้องต้นและเบื้องปลายของชีวิต เบื้องต้นและเบื้องปลายชีวิตคืออะไร แล้วก็เราจะมีเบื้องปลายชีวิตที่ไม่ทุกข์ทรมานได้อย่างไรนะครับ เราจะมา ดูด้วยกันครับ พี่น้องครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้ว ทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ ทุกครั้งที่เราอ่านพระคำของพระเจ้า เราจะ ต้องตอบคำถามให้ได้ว่า พระคำของพระเจ้าเปิดเผยความบาปให้กับเราไหม พระคำของพระเจ้าเปิดเผยพระสัญญาของพระองค์หรือเปล่า พระคำของพระเจ้า ให้เราได้มีความรู้ความเข้าใจหรือท่าทีมุมมองใหม่ๆหรือเปล่า พระคำของพระเจ้ามีคำสั่งไหม มีตัวอย่างไหมนะครับ ในวันนี้เป็นเรื่องของ มุมมองในการใช้ชีวิตนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจ ทำความรู้จักกับพระธรรมวิวรณ์ สักเล็กน้อยก่อนที่เราจะ อ่านพระธรรมในข้อที่หนึ่งบทที่หนึ่งด้วยกันนะครับ จุดประสงค์ของพระธรรมเล่มนี้ก็คือเพื่อสำแดงอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ว่าพระเยซูเป็นผู้ใด พระเยซูคริสต์เป็นใคร พระเยซูคริสต์มา เป็นมนุษย์และเป็นพระเจ้าที่เรานะมนุษย์เราเนี่ยได้ได้สัมผัสได้เห็นเนี่ยนะเป็นผู้ใด แล้วก็เตือนให้ผู้เชื่อเนี่ยนะดำเนินชีวิตอย่างมี ความหวัง นะครับนะผู้ที่บันทึกถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าก็คืออัครทูตยอห์นนะครับเขียนถึงคริสตจักร ทุกที่ทุกแห่งทั่วประเทศไทยนะครับทั่วโลกนะครับ แล้วก็ในพระคำเนี่ยเราจะเห็นว่าเขียนเฉพาะเจาะจงไปยังเจ็ดคริสตจักรนะครับนะ ช่วงเวลาที่เขียนก็ประมาณปีคศเก้าสิบห้านะครับ เขียนจากเกาะปัตมอสนะครับ เกาะปัตมอสก็อยู่ไกลออกไปจากเมืองเอเฟซัสเนี่ยประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ อยู่ ใน เดี๋ยวจะมาดูด้วยกันนะครับ เบื้องหลังของ พระธรรม เล่มนี้ก็คือนักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าคริสตจักรทั้งเจ็ดเนี่ยนะ ที่ยอห์นเขียนถึงนี้กำลังถูกข่มเหงซึ่งเกิดขึ้นในสมัย จักรพรรดิโดมีเซียนนะครับในปีคศเก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ดูเหมือนว่าโรมันผู้มีอำนาจได้เนรเทศยอห์นเนี่ยไปอยู่ที่เมืองไปอยู่ที่เกาะปัตมอสนะครับชายฝั่ง เอเชีย ยอห์นผู้ได้เห็นพระเยซูคริสต์ในสภาพที่ทรงเป็นมนุษย์เห็นนิมิตของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระสิริพระเจ้าทรงสำแดงแก่เขาด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตคือการพิพากษาและก็ชัยชนะของพระเจ้าเหนือความชั่วร้ายในบั้นปลายนะครับโครงเรื่องในพระธรรมเล่มนี้นะครับมีดังนี้นะครับพี่น้องที่สามารถดูที่จอได้ก็ดูตามนะครับจดหมายถึงคริสตจักรเนาะในบทที่หนึ่งถึงบทที่สามนะครับตั้งแต่บทที่สี่จนถึงบทที่ยี่สิบสองบทสุดท้ายจะเป็นโครงเรื่องเกี่ยวกับข่าวสารสำหรับคริสตจักรนะครับนะ ข่าวสารเหล่านี้นะการเปิดเผยการสำแดงเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องของการนมัสการพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์นะในสวรรค์เนี่ยมีการนมัสการพระเจ้าอย่างไรนะครับการแกะตราทั้งเจ็ดการเป่าแตรทั้งเจ็ดสังเกตการความขัดแย้งอันยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็การเทวิบัติทั้งเจ็ดลงมา การยึดเอาชัยชนะ ขั้นสุดท้ายแล้วก็การสร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่การสร้างโลกใบนี้ขึ้นใหม่นะครับการให้มีโลกใหม่เกิดขึ้นนะครับ ก็ เราจะได้อ่านแล้วก็ทำความรู้จักแล้วก็สิ่งที่สำคัญสุดก็คือเราอ่านทุกครั้งเราจะต้องเอาไปใช้นะครับผมก็ไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดลึกทุกข้อทุกประเด็นทุกถ้อยคำทุกรายละเอียดได้นะครับก็เอาแค่บางจุดบางประการที่สามารถที่จะใช้เวลาแล้วก็แบ่งปันให้กับพี่น้องได้นะครับแล้วก็จุดประสงค์สำคัญก็คือการเฝ้าเดี่ยวคือนำเอาไปใช้ในชีวิตให้ได้นั่นเองนะครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะครับวิวรณ์ของพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าประทานแก่พระองค์ เพื่อสำแดงต่อบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์เกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้และพระองค์ทรงใช้ทูตสวรรค์ไปแจ้งกับยอห์นผู้รับใช้ของพระเจ้าพี่น้องครับพระธรรมวิวรณ์เป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับอนาคต และก็ปัจจุบัน นะการเป่าประกาศถึงชัยชนะเหนือความชั่วร้ายอย่างเด็ดขาดของพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็เป็นความจริงของการมีชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้า ทำให้พระธรรมวิวรณ์เนี่ยเป็นหนังสือที่ได้รับได้ เป็นหนังสือที่ให้ความหวัง ในอนาคตแก่ผู้เชื่อทุกคนนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากในความเชื่อแบบนี้นะครับนะ โดยสอนเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เนี่ยแล้วก็ชีวิตที่เราควรดำเนินเพื่อพระองค์ในปัจจุบันด้วยภาพที่เด่นชัดก็คือเรียนรู้ว่าพระเยซูคริสต์นะจะเสด็จกลับมาอีก นะ ความชั่วจะถูกพิพากษาและคนตายจะเป็นขึ้นมารับการพิพากษานะก็ถูกเปิดเผยในพระธรรมเล่มนี้นะครับ เชื่อกันว่านะครับ ผู้เขียนพระธรรมเล่มนี้ก็คืออัครสาวกยอห์นนั่นเองนะครับยอห์นเป็นเพียง เป็นสาวกเพียงคนเดียวที่ ไม่ได้ถูกฆ่าตายเพราะความเชื่อ นะเขาเขียนพระกิตติคุณยอห์นนะครับแล้วก็ จดหมายฝากพระธรรมหนึ่ง สอง สามยอห์น นะขณะที่ยอห์นเขียนพระธรรมวิวรณ์เนี่ยเขาถูกรัฐบาลโรมันเนี่ยเนรเทศไปอยู่ที่เกาะปัตมอสนะครับในทะเล อีเจียนนะครับเพราะเป็นพยานเรื่องพระเยซูคริสต์นะ พระธรรมเล่มนี้เป็นการเปิดเผยว่า เอ่อเป็นการเปิดเผย สิ่งที่มาจากพระเยซูคริสต์นะพระเจ้าทรงสำแดงแผนการ ของพระองค์นะเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งสำแดงพระองค์เองแก่ยอห์นนะครับพระธรรมยอห์นเปิดเผย ให้เห็นว่าพระคริสต์นะเป็น ผู้ใด อย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็เผยให้รู้แผนการของพระองค์ในวาระสุดท้ายของโลกโดยมุ่งเน้นที่พระเยซูคริสต์การเสด็จมาครั้งที่สอง ชัยชนะเหนือความชั่วร้ายแล้วก็การก่อตั้งอาณาจักรของพระองค์ พี่น้องครับเมื่อเราอ่านแล้วก็ศึกษาพระธรรมวิวรณ์เนี่ยเราไม่ควรมุ่งที่ลำดับเวลาของเหตุการณ์นะครับนะเรื่องรายละเอียดของภาพพจน์ที่ยอห์น ใช้ จนมองข้ามเรื่องราวหลักซึ่ง ได้แก่ความรักอำนาจแล้วก็ความยุติธรรม อันไม่จำกัดของพระเยซูคริสต์นะครับ นะ เราจะ อ่านต่อนะครับข้อที่สองนะครับยอห์นเป็นพยานให้กับพระชนะของพระเจ้าและ ให้กับคำพยานของพระเยซูคริสต์คือทุกสิ่งที่ท่านเห็น ความสุขมีแก่ผู้ที่อ่านและ แก่บรรดาผู้ที่ฟังคำเผยพระชนะ แล้วประพฤติตามสิ่งต่างๆที่เขียนไว้ในนั้นเพราะว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องครับพระวิวรณ์แสดงถึงอนาคตที่ อนาคตแต่ไม่ใช่ว่าเราเกิดความหดหู่ใจนะภาพเหตุการณ์ที่เผย ขึ้นที่เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น ถ้าเรา อยู่ฝ่ายชนะ ก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องกลัวนะครับ แล้วก็ คนที่อ่านนะพระธรรมของพระเจ้าบอกเราว่าคนที่อ่านพระธรรมเล่มนี้นะ มีความสุขนะ ความสุขมีแก่ผู้ที่อ่านแล้วก็ผู้ที่ฟัง นะครับขอให้เราอ่านแล้วมีความสุขไม่ใช่อ่านแล้วมีความทุกข์เดี๋ยวกลัวว่าโอ้ การพิพากษาที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่ จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ไม่รู้ว่าเรา จะถูกพิพากษาหรือเปล่าแล้วเกิดความทุกข์ไม่ใช่นะขอให้มีความสุขนะคนที่มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ทุกคนก็จะไม่ถูกพิพากษาไปกับโลกแน่นอนนะครับพระองค์จะมาแล้วก็รับเรากลับไปอยู่กับพระองค์ นอกจากอ่านฟังแล้วประพฤติตาม นะแล้วมีความสุขคนที่ประพฤติตามก็มีความสุขนะพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าคนที่ประพฤติตามเนี่ยจะมีความสุขเมื่อเรา ทำตามพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับเราจะ มีความ สุขมีความชื่นชมยินดีนะครับพระธรรมยอห์นบอกกับเราว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เรา พี่น้องครับ ยอห์นนะฮะกำลังเร่งเร้าให้ผู้อ่านเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมทุกเวลาสำหรับการพิพากษาครั้งสุดท้ายแล้วก็การสถาปนาอาณาจักรของพระเจ้าเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อใดแต่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีโอกาสครั้งที่สองที่จะ เปลี่ยนข้างนะครับเราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังนั่นเองนะครับข้อที่สี่นะครับยอห์นขอเรียนคริสตจักรทั้งเจ็ดที่อยู่ในแคว้นเอเชียขอให้ท่านทั้งหลายได้รับความ ขอไปได้รับพระคุณและสันติสุขจากพระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ผู้ทรงเคยเป็นอยู่และผู้ที่จะเสด็จมาและจากพระวิญญาณ ทั้งเจ็ดที่เฝ้าอยู่หน้าพระที่นั่ง ของพระองค์ พระเยซู บอกยอห์นให้เขียนถึงคริสตจักรทั้งเจ็ด ที่รู้จักและไว้ใจยอห์น นะอีกทั้ง เคยอ่านจดหมายฝากฉบับก่อนๆของยอห์นแล้วนะครับ วิญญาณทั้งเจ็ดเป็นอีกชื่อหนึ่งของ พระวิญญาณบริสุทธิ์นะพระธรรมวิวรณ์ใช้หมายเลขเจ็ดตลอดทั้งเล่มนะเพื่อแสดงถึง ความ สมบูรณ์ครบถ้วน ข้อที่ห้านะครับและจากพระเยซูคริสต์พยานผู้ซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้แรกที่ทรง เป็นขึ้นจากตายและเป็นผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดากษัตริย์ในโลกพระองค์ทรงรักเรา ทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ และทรงตั้งเราให้เป็น อาณาจักรและเป็นพวกปุโรหิตของพระเจ้าพระบิดาของพระองค์ขอพระเกียรติและอานุภาพจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมนพี่น้องครับในพระธรรมเล่มนี้ในพระธรรม ข้อที่สี่ของข้อที่หกเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นถึงตรีเอกานุภาพซึ่งหมายถึงพระบิดา นะผู้ทรงดำรงอยู่ในปัจจุบันและดำรงอยู่ในอดีตแล้วก็จะเสด็จมาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะก็คือวิญญาณทั้งเจ็ดแล้วก็พระบุตรก็คือพระเยซูคริสต์ เป็นแหล่งความจริงทั้งมวลนะครับ ข้อที่เจ็ด นี่แน่พระองค์จะเสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆและนัยน์ตาทุกดวงจะเห็นพระองค์แม้แต่คนทั้งหลายที่แทงพระองค์และมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะคร่ำครวญเพราะพระองค์จะเป็นไป เพราะพระองค์ จะเป็นไปอย่างนั้นอาเมนนะครับพระเยซูคริสต์จะเสด็จมา พร้อมกับหมู่เมฆนะครับนัยน์ตาทุกดวงจะเห็นพระองค์ พี่น้องครับนี่คือความจริงที่พระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าทุกคนจะเห็นพระองค์ไม่ว่าเขาจะเชื่อพระองค์หรือไม่เชื่อพระองค์ก็จะเห็นพระองค์ในเวลานั้นนะครับ อย่าไปเชื่อกลุ่มที่สอนเทียมเท็จสอนแปลกๆนะสอนผิดเพี้ยนนะว่าพระเยซูคริสต์กลับมาแล้วนะพี่น้องครับถ้าพระเยซูคริสต์กลับมาทุกคนจะเห็น แต่วันนี้ที่บอกว่าพระเยซูคริสต์กลับมาแล้วเป็นคนนู้นเป็นคนนี้นะครับนี่คือ เผยพระวจนะเท็จ นะสอนผิดเพี้ยนไปนะยอห์นอธิบายว่า พระเยซูทรงเป็นกษัตริย์ผู้ปกครอง ด้วยฤทธิ์อำนาจและทรงมีชัยในสงครามแล้วก็ทรงสง่าราศี นะครับ ใน ขออภัยครับ ทำไม ข้อที่ เจ็ดนะครับนี่แน่พระองค์เสด็จมาพร้อมกับหมู่เมฆและในตาทุกดวงจะเห็นพระองค์แม้แต่คนทั้งหลายก็ที่แทงพระองค์และมนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะคร่ำครวญเพราะพระองค์จะเป็นอย่างนั้นอาเมนนะคนที่แทงพระเยซูก็อาจจะหมายถึง ทหารโรมันซึ่งแทงสีข้างของพระองค์ขณะที่พระองค์ถูกตรึงที่กางเขนนะซึ่งอาจจะหมายถึงพวกยิวซึ่งมีส่วนในการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูนะข้อที่แปดนะครับพระเจ้าผู้ทรงเป็นอยู่ผู้ทรงเคยเป็นอยู่ผู้ที่จะเสด็จมาและผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดตรัสว่าเราเป็นอัลฟาและโอเมก้านะครับอัลฟาและโอเมก้าเป็นอักขระ เป็นตัวอักษรนะ ตัวแรกแล้วก็ตัวสุดท้ายใน ภาษากรีกนะตัวอักษรของกรีกนะครับ พระองค์ทรงเป็นเบื้องต้นและก็เป็นเบื้องปลายพระเจ้าทรงเป็น พระบิดาทรงเป็นพระเจ้าองค์นิรันดร์นะเป็นพระเจ้าผู้ครอบครองทั้งในอดีตปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต นะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะถ้า เราปราศจากพระองค์นะเราก็จะไม่มีอะไรที่เป็นนิรันดร์ไม่มีอะไรที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไม่มีอะไรที่จะสามารถช่วยเรารอดจากบาปนะพระคริสต์ทรงเป็นเหตุผลให้เรามีชีวิตอยู่ นะครับมีชีวิตใหม่นะพระองค์ทรงเป็น อัลฟาและเป็นโอเมก้าเป็นเบื้องต้นเป็นเบื้องปลายในชีวิตของเราเอเมนไหมครับพี่น้องครับชีวิตของเรามีพระเยซูคริสต์เป็น เบื้องต้นเป็นเบื้องปลายเป็นจุดเริ่มต้นเป็น จุดบั้นปลายชีวิตของเราไหมนะครับฉะนั้น ถ้าพระองค์ทรงเป็น เบื้องต้นเป็นเบื้องปลายชีวิตของเราเราจะถวายพระเกียรติแด่พระองค์ด้วยการดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระองค์เอเมนไหมครับ ข้อที่เก้านะครับข้าพเจ้าคือยอห์นพี่น้องของท่านทั้งหลายผู้มีส่วนร่วมในความยากลำบากแล้วก็ และในอาณาจักรและในความทรหดอดทนในพระเยซูข้าพเจ้ามาอยู่ที่เกาะปัตมอสเพราะเหตุ พระ พระวจนะของพระเจ้าและคำพยานของพระเยซูพี่น้องครับเกาะปัตมอสก็เป็นเกาะเล็กๆนะครับอยู่ไกลออกไปจากฝั่งเมืองเอเฟซัสเนี่ยประมาณแปดสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ เนาะ ยอห์น ถูก เนรเทศออกไปที่เกาะปัตมอสเพราะยอห์นประกาศพระชนะของพระเยซูคริสต์พี่น้องครับในเวลานั้นมีการข่มเหงมี การ ถูกจับถูกฆ่าเยอะแยะมากมายนะครับนะผู้ที่เชื่อในพระองค์เนี่ยถูกจับแล้วก็ถูกทรมานเยอะแยะมากมายแต่พวกเขายังประกาศแล้วก็ยังอยู่ในความเชื่อแล้วก็ยังเข้มแข็งอยู่พี่น้องครับในเวลานี้ เราไม่ได้ถูกข่มเหงเหมือนอย่างกับคริสตจักรยุคแรกเราไม่ถูกเนรเทศไปอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆนะ เรา ประกาศพระชนะของพระเจ้าหรือเปล่าเรา ประกาศความจริงของพระองค์ไหม นะครับ ในเวลานี้ มีอะไรมาข่มเหงเรา หรือเปล่าไม่มีนะสิ่งที่ข่มเหงเราก็คือความสะดวกสบาย นะสิ่งที่ ทำให้เราไม่ประกาศข่าวประเสริฐก็คือการอยู่ดีกินดีทำให้เราสุขสบายแล้วก็ลืมที่จะประกาศพระคำของพระเจ้านะข้อที่สิบนะพระวิญญาณทรงดลใจข้าพเจ้าในวันของ องค์พระผู้เป็นเจ้าและข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงดังเหมือนอย่างเสียงแตรมาจาก ข้างหลังข้าพเจ้าตรัสว่าสิ่งที่ท่านเห็นนั้นจงเขียนไว้ในหนังสือม้วนและส่งไปให้คริสตจักรทั้งเจ็ดคือคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัส เมืองสเมอร์นาเมือง เปอร์กามัมเมืองทิยาทิราเมืองซาซิสเมืองฟิลาเดลเฟียและเมืองลาวดิเซียแล้วข้าพเจ้าก็หันกลับมาดูตรงที่พระสุรเสียงตรัสกับข้าพเจ้านั้นและเมื่อหันกลับมาแล้วข้าพเจ้าก็เห็นคันประทีปทองคำเจ็ดคัน ในท่ามกลางคันประทีปเหล่านั้นมีผู้หนึ่งเหมือนบุตรมนุษย์ทรงฉลองพระองค์ยาวคลุมพระบาท และทรงคาดแถบทองคำที่พระอุระนะที่อกนั่นเองนะครับคันประทีปทองคำทั้งเจ็ดก็คือคริสตจักรทั้งเจ็ดในเอเชียนะครับพี่น้องแล้วก็พระเยซูประทับอยู่ท่ามกลางพวกเขาไม่ว่าคริสตจักรจะต้องเผชิญกับสิ่งใดพระเยซูทรงปกป้องคริสตจักรด้วยความรักแล้วก็ฤทธิ์อำนาจที่ก่อให้เกิดความมั่นใจ นะครับ พระองค์ยังทรงประทับอยู่ท่ามกลางคริสตจักรในปัจจุบันผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับเมื่อคริสตจักรเผชิญกับการ กดขี่ข่มเหงคริสตจักร ควรจะระลึกถึง ความรักแล้วก็ความห่วงใยของพระเยซูคริสต์นะครับเมื่อคริสตจักรมีความแตกแยกเพราะการ ต่อสู้ขัดแย้งภายในคริสตจักรคุณระลึกถึงความห่วงใยของพระคริสต์ที่ปรารถนาให้คริสตจักรเนี่ยบริสุทธิ์แล้วก็ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะ พระองค์ ไม่ทรง โปรดปรานเมื่อเราไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับผู้หนึ่งที่เป็นเหมือนมนุษย์ก็คือพระเยซูเองนะครับคำเรียกว่าบุตรมนุษย์ก็ปรากฏหลายครั้งในพันธสัญญาใหม่เมื่อเอ่ยถึงพระเยซูในฐานะพระเมสสิยา ยอห์น จำพระเยซูได้เพราะยอห์นอยู่กับพระองค์ถึงสามปี และได้เห็นพระองค์ทั้งในฐานะนักเทศน์ ชาวกาลิลีในฐานะบุตรพระเจ้าผู้สง่าราศีเมื่อคราวที่ทรงจำแลงพระกายของพระองค์นะครับ ในที่นี้พระเยซูปรากฏในฐานะบุตรมนุษย์ผู้ทรงฤทธิ์ นะพระเกศาสีขาวบ่งบอกถึงสติปัญญาและพระลักษณะของพระเจ้านะครับพระเนตรดังเปลวไฟ ชดช่วงเป็นสัญลักษณ์ของการพิพากษาความชั่วร้ายทั้งมวลนะแถบทองคำคาดรอบพระอุระแสดงถึงนะการเป็นมหาปุโรหิตผู้เข้าเฝ้าพระเจ้า เพื่อวิงวอน ขอการอภัยบาปให้กับผู้ที่เชื่อในพระองค์นะครับข้อที่สิบสี่พระเศียรและพระเกศาของพระองค์ขาวเหมือนอย่างขนแกะ และขาวเหมือนอย่างหิมะพระเนตรของพระองค์เหมือนดังเปลวไฟ พระบาทของพระองค์เหมือนทองสำริดประหนึ่งหลอมบริสุทธิ์แล้วในเตาไฟพระสุรเสียงของพระองค์เหมือนอย่างเสียงน้ำมากหลายพระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงถือดวงดาวเจ็ดดวงและมีดาบสองคมที่คมกริบออกมาจากพระโอษฐ์และพระพระพักตร์ของพระองค์เหมือนอย่างดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงแรงกล้าพี่น้องครับดาบในพระโอษฐ์ของพระเยซูคริสต์ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของฤทธิเดชและก็พลังอำนาจแห่งพระดำรัสของพระองค์พระชนะแห่งการพิพากษาของพระองค์ นะคมกริบ ราวกับดาบนะครับข้อที่สิบเจ็ด เมื่อข้าพเจ้าเห็นพระองค์ข้าพเจ้าก็ก้มลงแทบพระบาทของพระองค์เหมือนอย่างคนตายและพระองค์วางพระหัตถ์ขวาบนตัวข้าพเจ้าแล้วตรัสว่าอย่ากลัวเลยเราเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลาย เป็นผู้ที่ดำรงอยู่เราได้ตายแล้วแต่นี่แน่ เรายังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจและเราถือกุญแจทั้งหลายแห่งความตายและแห่งแดนคนตายนะครับ ในขณะที่รัฐบาลโรมเนี่ยกดขี่ข่มเหงคริสตจักร นะข่มเหงคริสเตียนหนักขึ้นนะยอห์นคงสงสัยว่าคริสตจักรจะยืนหยัดต่อสู้ ต่อต้าน ได้รอดปลอดภัยหรือไม่นะครับแต่พระเยซูคริสต์ทรงปรากฏใน ปรากฏสง่าราศี แล้วก็สร้างความแน่ใจแก่ยอห์นและผู้เชื่อพวกเขาได้รับกำลังจากพระเจ้าในการเผชิญกับการทดลองการทดสอบนั้นนะครับ ถ้าเราเผชิญกับความทุกข์ยากพี่น้องครับโปรดจำไว้ว่า เราจะได้รับฤทธิ์อำนาจอย่างที่ยอห์น แล้วก็คริสตจักรยุคแรกได้รับเอเมนไหมครับนะ ความบาปของเรานะกล่าวโทษแล้วก็พิพากษาเราแต่พระเยซูนะ ทรงถือกุญแจแห่งความตายแล้วก็แดนมรณะ พระองค์ผู้เดียวที่สามารถที่จะปลดปล่อยเราให้พ้นจากพันธนาการชั่วนิรันดร์จากซาตาน พระองค์ผู้เดียวที่มีฤทธิเดช และสิทธิอำนาจที่จะปลดปล่อยเราจากการควบคุมของบาป พี่น้องครับผู้ที่เชื่อไม่จำเป็นต้องกลัวนรกหรือความตายเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็น ทรงเป็นผู้ถือกุญแจทั้งสองดอกนี้ นะพระองค์ทรง ถือกุญแจประตูสวรรค์พระองค์ทรงถือกุญแจประตูนรกนะครับสิ่งที่เราต้องทำทั้งหมดก็คือหันจากบาป กลับมาหาพระองค์ด้วยความเชื่อเมื่อเราพยายามควบคุมชีวิตของเราเองโดยไม่คำนึงถึงพระเจ้าเราก็ได้ขีดเส้นทางที่นำไปสู่ นรกโดยตรงเลยถ้าเราไม่มีพระเจ้า ปลายทางชีวิต เบื้องปลายชีวิตก็คือความทุกข์ทรมานใน บึงไฟนรกนะครับและในภายหลังจะทรงทำให้ แต่แต่ถ้าเรานะครับวางใจ ในในพระเยซูคริสต์นะวางชีวิตในพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์ก็จะฟื้นฟูสภาพชีวิตของเราแล้วก็ภายหลังพระองค์ก็จะทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาใหม่ เข้าสู่ความสัมพันธ์อันสงบสุขกับพระเยซูคริสต์ชั่วนิรันดร์นะครับข้อที่สิบเก้าเพราะฉะนั้นจงเขียนสิ่งที่เจ้าเห็นแล้วคือสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ขณะนี้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ส่วนความล้ำลึกของดาวทั้งเจ็ดดวงซึ่งเจ้าเห็นในมือขวาของเราและ ของคันประทีปทองคำทั้งเจ็ดนั้น ดาวเจ็ดดวงก็คือบรรดาทูตสวรรค์ของคริสตจักรทั้งเจ็ดและคันประทีป เจ็ดคันนั้นก็คือคริสตจักรทั้งเจ็ด นะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ เบื้องต้นและเบื้องปลายชีวิตนะ พระเจ้าทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายชีวิตของเราเอเมนไหมครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็น เบื้องต้นชีวิตของเราเบื้องปลายชีวิตของเรานะครับในข้อที่สิบเจ็ดนะผมยกมาเมื่อข้าพเจ้าเห็นพระองค์ข้าพเจ้าก็ล้มลงแทบพระบาทของพระองค์เหมือนอย่างคนตายและพระองค์วางพระหัตถ์ขวาบนข้าพเจ้า แล้วตรัสว่าอย่ากลัวเลยเราเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายพระองค์ทรงเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดปลายพระองค์ทรงเป็นนิรันดร์กาลนะครับเพราะพระองค์ทรงเป็น พระเจ้าผู้สร้างชีวิตของเรานะครับข้อที่สิบแปดบอกว่าเป็นผู้ที่ดำรงชีวิตอยู่เราได้ตายแล้วแต่นี่แน่เรายังดำรงชีวิตอยู่ตลอดไปเป็นนิจและเราถือกุญแจทั้งหลายแห่งความตายและแห่งแดนคนตายพี่น้องครับ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายชีวิตของเราเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้สร้าง ชีวิตของเราพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกคนเอเมนนะครับพระองค์ทรงเป็นเบื้องต้นชีวิตของพระองค์ทรงให้ชีวิตกับเรา และเมื่อมนุษย์ตกลงไปในความบาปพ่ายแพ้ต่อความบาปนะก็ต้องไปชดใช้ บาปในบึงไฟ นรก แต่พระเยซูคริสต์มาเพื่อที่จะช่วยกู้ ให้ พ้นจากอำนาจบาปเหล่านั้นให้มีอิสรภาพจากบาปเหล่านั้นนะพระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาในวันสุดท้ายเบื้องปลายชีวิตเมื่อเราได้รับการช่วยกู้ช่วยไถ่แล้วเราดำเนินชีวิตอยู่ใน พระเยซูคริสต์อยู่ในความเชื่ออยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ในวันสุดท้าย เราก็จะพ้นจากการพิพากษาในวันสุดท้ายเราก็จะได้ร่วมในชีวิตนิรันดร์ในแผ่นดินของพระองค์นะครับ พี่น้องข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า อะไรเป็นตัวกำหนด ชีวิตของคุณ อะไรเป็นเบื้องต้นอะไรเป็นเบื้องปลายชีวิตของเราเราเอาอะไร เป็นจุดขับเคลื่อนชีวิตของเราพี่น้องครับขอพระเจ้านำเรานะผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่ร่วมในวันนี้นะครับ เราให้พระเยซูคริสต์เป็น ผู้กำหนดชีวิตของเรา ตลอดไปเอเมนไหมครับจะดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องครับการที่เราให้พระองค์เป็นเบื้องต้นเป็นเบื้องปลายชีวิตของเราเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของชีวิตของเราเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเรา เราจะดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้าเราจะยำเกรงพระเจ้าตลอดชีวิตของเราได้อย่างไรก็โดยการพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมชีวิตแล้วก็นำเราให้เราขับเคลื่อนไปโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ เราจะแบ่งปันหนุนใจคนรอบข้างให้ดำเนินชีวิตยำเกรงพระเจ้าผู้เป็นเบื้องต้นเบื้องปลายชีวิตได้อย่างไรพี่น้องครับเราก็ต้องการที่จะเห็นคนรอบข้างคนจำนวนมากมายที่ ยังไม่มีพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของชีวิตเป็นเบื้องต้นเบื้องปลายของชีวิตเนี่ยนะมา ให้พระองค์ยอมรับพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตเป็นเบื้องต้นเบื้องปลายชีวิต เอเมนไหมครับ ดังนั้นชีวิตของเรา ต้องเป็นพยานต้องสำแดงว่าชีวิตของเราเรามอบให้กับพระองค์เป็นผู้ควบคุมเป็นเบื้องต้นเบื้องปลายชีวิตของเรา แล้วชีวิตที่อยู่ในการครอบครองอยู่ในการทรงนำของพระองค์เนี่ย จะสำแดงทำให้คนรอบข้างที่ยังไม่มีพระองค์เนี่ยเปิดใจเข้ามาหาพระองค์เอเมนเราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าแล้วก็อะไรคือ สิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระธรรมบทนี้ ขอพระองค์ทรงประเชียนำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะมีชีวิตที่ ยำเกรงพระองค์เชื่อฟังพระองค์ ที่จะ ไม่ออก นอกเส้นทางของพระองค์ เราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตา นำพาพวกเราเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอบคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ เรามาถึงช่วงของการอธิษฐานอวยพรประเทศของเรานะครับเราจะอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องของเราทุกคน นะครับทั่วประเทศนะครับขอ
ให้ชีวิต นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป